เรามาดูการหาปริพันธ์โดยใช้สูตรของ Newton-Cotes แบบปิดกันนะครับ ในกรณีแรกเนี่ยก็คือเรารู้ฟังก์ชันในบรรทัดที่ 6 เนี่ยเรารู้ฟังก์ชันเป็นอะไรครับ เป็น square root 1บวก x กำลัง 2 พอเรารู้ฟังก์ชันเราก็ต้องรู้โดเมนของการ integrate ด้วย ตรงนี้ก็คือ 0 ถึง 1.8 นะครับ แล้วเราก็จะต้องใส่อะไรครับ ใส่อันดับเข้าไปว่าใช้ลากรานจ์เนี่ยอันดับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จำนวนช่องนะครับจำนวนช่องตรงนี้ผมใช้เป็น 60พหุนามลากรานจ์เป็นอันดับ 3 หรือก็คือใช้ซิมสัน3ส่วน8เราดูภาพรวมที่ข้างล่างก่อนนะครับ ไอตัว Newton-Cotes แบบปิดเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมตัด option ที่เป็นการปริ้นสิ่งต่างๆออกไปเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันเหลืออยู่แค่นี้ มันจะส่งค่าน้ำหนักออกมานะครับ ผมตัดไอ้ส่วนที่เป็นการปริ้นออกไป คุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันแค่ 12 บรรทัดแค่นั้นเองนะครับ จากบรรทัดที่ 38 ถึงบรรทัดที่ 49 บรรทัดที่ 51 เป็นการเรียกใช้ ni นี่ก็คือ numerical integration นะครับ ส่วน nc c type เนี่ยก็คือ Newton-Cotes เป็นแบบปิดนะครับ closed type ย้อนมาดูข้างบน ย้อนมาดูข้างบนก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมเช็คค่า k เนี่ย ตรงนี้เช็คค่า k เนี่ยเช็คอยู่ในตัว numerical integration นะครับ แทนที่จะไปเช็คอยู่ในตัวข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมเช็คไว้ข้างบนเลยนะครับ แล้วก็มีการหารกันด้วยนะครับ ก็คือจำนวนช่องเนี่ยหารอันดับของไอตัวพหุนามของลากรานจ์เนี่ยนะครับ ต้องหารลงตัวนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เท่ากับ0ก็คือหารไม่ลงตัวเนี่ยให้หยุดนะครับ แล้วคุณก็ไปปรับจำนวนช่องให้มันหารกันลงตัวอย่างเงี้ย คุณใช้เลขที่หารด้วย 3 ลงตัวได้ อันนี้เราไม่เขียนโปรแกรมเผื่อไว้สมมุติใส่เป็น 59 อะไรเงี้ยผมไม่เผื่อนะครับ เพราะว่าพอเราใช้สูตรที่มันอันดับต่างกันเนี่ยค่าคลาดเคลื่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะอันดับมันจะต่างกันอีกแล้วค่าคลาดเคลื่อนในการ integrate มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะที่อาจจะมากกว่าชาวบ้าน แล้วมันพาให้ผลลัพธ์เสียไป เพราะฉะนั้นผมจะบังคับให้มันหารกันลงตัวถึงจะทำถ้าหารไม่ลงตัวก็ไม่ต้องทำ ตรงนี้เราแบ่งเป็น 60 ช่องก็ไม่ต้องไปเขียน for อะไรครับ มันมีตัวช่วยครับ ก็คือตัว numpy เนี่ยมันแบ่งให้นะครับ ก็คือผมแบ่งตัว x เป็น 60 ช่องนะครับทำยังไงครับ ตรงนี้ก็คือ a กับ b นี่ก็คือด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ n บวก1ทำไมต้องใช้ n บวก1 n บวก1เนี่ยเป็นจำนวนจุด ถ้าเราต้องการ 60 ช่องต้องมี 61 จุดนะครับ เพราะนั้นต้องใส่เป็น n บวก1แล้วเราก็เตรียมค่า y เก็บไว้นะครับ y เนี่ยก็มี 61 ตัว แล้วเป็นยังไงครับ เราเตรียมค่า y ไว้ แล้วเราก็คำนวณโดยใช้ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ย เนื่องจากมันเป็น lambdify เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่พร้อมแทนค่า x เข้าไปแล้ว เราก็แทนค่า xni เข้าไป ตรงนี้เนี่ยพอผ่านบรรทัดที่ 22 มาแล้วเนี่ย เราก็จะมีค่า yn อีก 61 ตัว พร้อมที่จะ integrate แล้ว พอเราจะใช้พหุนามลากรานจ์อันดับ 3 เนี่ย มันต้องหยิบมาทีละ 4 จุด ก็คือ 0 1 2 3 แล้วก็หยิบอะไรครับ 3 4 5 6 อะไรเงี้ยนะ มันจะหยิบไปทีละ 4 จุด ตรงนี้เนี่ยผมเตรียมไว้แค่ 4 นะครับ ผมเตรียมไว้แค่ 4 x i y i เนี่ยเตรียมไว้แค่ 4 นะครับ มันจะเป็น format ที่จะเรียกใช้ไอตัวที่คำนวณสัมประสิทธิ์เมื่อกี้ได้แล้วนะครับ ผมเตรียมไว้แค่ 4 ตัวเนี่ยทั้ง x ทั้ง y เนี่ย เพราะนั้นเราจะคีบไปทีละ 4 ตัว ตัว k ตัวใหญ่นี่ก็คือบอกว่าจะทำกี่ครั้งนะครับ ก็คือเอาผลหารตรงนี้ต้องทำ20 ครั้งนะครับ เดี๋ยวมันทำ20 ครั้งแล้วมันก็เลิกแล้วก็บวกกันแล้วก็ตอบให้เรานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมก็เตรียม x i y i ก็คือหลักๆ ตรงนี้ก็ง่ายๆ อธิบายง่ายๆเลยก็คือคีบไปทีละ 4 ค่า x เนี่ยคีบไป 4 ค่า y ก็ 4 ค่าก็จะเห็นว่ามันเป็นตำแหน่งที่ตรงกันนะครับ ก็คีบไป 4 ค่า พอมี x 4 ค่ามี y 4 ค่าเป็นไงครับ เราก็เรียก w มาจริงๆ มีแค่ x 4 ค่าก็เรียก w ได้นะครับ แต่ว่าเราอยู่ใน for แล้วก็ทำทั้ง x ทั้ง y ไปก่อน พอคำนวณ w ได้มาแล้วเนี่ย ได้ w ออกมาแล้วเนี่ย คุณก็ใช้ numpy นะครับ dot กับ y เห็นไหมครับ dot กับ y ไอตัว w เนี่ยมันมี 4 ค่าแล้วมัน dot กันมันก็คูณกันตัวต่อตัวนะครับ คุณ dot เป็นนะ dot เหมือน dot vector เลยเนี่ยนะครับก็ได้ f ออกมาแล้วใช้บวกเท่ากับก็คือบวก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 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วข้างล่างก็ปริ้นผลลัพธ์ดูนะครับว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวไปเทียบกับในชีตเอาเองนะครับว่ามันตรงไหม ผมบอกไว้นิดนึงก่อนนะครับว่าการใช้ไอตัวเนี้ยบรรทัดที่ 20 เนี่ยมันไม่ตรงนะครับ เพราะว่าในชีตเนี่ยในชีตคุณจะเห็นผมเขียนอีกแบบหนึ่งผมไม่ได้ใช้ตัวช่วยในบรรทัดที่ 20 ผมเขียนโดยที่เอาค่า a เนี่ยนะครับค่า a ก็คือ0เนี่ยนะครับใช้วิธีบวกเอา เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ทศนิยมตำแหน่งที่ไกลๆอ่ะจะผิดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าไม่มีความหมายไม่มีผลนะครับ ดูนะครับ โอ้ใช้เวลาหลายวินาทีเหมือนกันนะครับ โอเคได้ออกมาแล้วนะครับ ก็คือใช้ออเดอร์3นะครับ ก็คือจริงๆ มันเป็นออเดอร์ของ Lagrange Polynomial นะครับ ที่ใช้ในการสร้างสัมประสิทธิ์สร้างสูตรนะครับ แล้วก็โดเมนของการ integrate ก็คือ0ถึง 1.8 จำนวนช่องคือ 60 ช่องนะครับ ได้ผลออกมาเนี่ย 2.528433 เลยเนี่ยนะครับ มันจะผิด มันจะไม่เหมือนกับในชีตเนี่ย ก็คือประมาณตรงนี้ไอ้3911 เนี่ยไม่เหมือน ก็จะเห็นว่าทศนิยมคุณจะเหมือนไปเท่าไหร่8ตำแหน่งนะครับ ซึ่งถ้าคุณปัดเป็นทศนิยมสัก 6 ตำแหน่งก็โอเคแล้วนะครับ ก็เหมือนแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรครับ 2.528434 อะไรเงี้ยก็จบแล้ว มันได้เท่านี้ก็ตรงแล้วนะครับ ถ้าเอาอีกสัก 2 ตำแหน่งก็เป็นไงครับ สัก 79 แล้วก็ 4 ก็ได้เนี่ย 79 แล้วก็ 4 อีกตัวหนึ่งก็ตรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอีกตัวเลขในชีตเนี่ยมันเป็น 40 อะไรสักอย่างนะครับ ก็คือถ้าปัดเหลือแค่นี้นะ ตัด 3 ตัวท้ายทิ้งไปเนี่ย แล้วคุณก็ปัดเศษเนี่ย มันก็ลงท้ายด้วย 4 เหมือนกัน ก็แม่นยำถึงทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ 2 4 6 8 9 9 ตำแหน่งนะครับ